วัสดีทุกคนครับ ผมอยู่แพร่ครับวันนี้มากินเย็นตาโฟร้านป้าแป้งนะครับ
ได้ครับได้
นี่ก่อนอื่นต้องสวัสดีพ่อค้าก่อนนะครับ นึก นี่คือพ่อค้าไม่ใช่ป้าแป้งใช่ไหม <laughs>
ใช่ครับใช่ครับ แม่อยู่บ้านแล้วครับพี่
อ๋อป้าแป้งนี่คือแม่
ครับผม
อ๋อ อันนี้รุ่นสอง
ครับรุ่นสามแล้วครับพี่
โอ้ อ๋อรุ่นสามแล้ว
ครับผมเป็นหลานแล้วครับเนี่ย
หลานแล้วโอ้โห ตำนานแสดงว่าเป็นตำนานเมืองแพร่เลยครับทุกคน มีหน้าทำไมถึงขายดีครับนะ ดู อันนี้เป็นร้านเย็นตาโฟร้านหนึ่งเลยครับที่ผมเห็นจากใน Facebook ใน TikTok ในโซเชียลมานะ นี่ก็เป็นร้านเย็นตาโฟร้านหนึ่งเลยครับที่ผมเห็นในโซเชียลมานะครับนี่ตามมากินถึงจังหวัดแพร่ครับ พอมาแล้วแบบโอ้โหแบบ คนเต็มร้านเลยจริงๆครับแล้วก็ทำกันไม่ได้หยุดเลยจริงๆครับพ่อค้าก็แบบอัธยาศัยดีด้วย นี่ ดูครับดูเขา ให้เครื่องนะ นี่ครับดูเครื่องร้านเขาครับมีปลาแผ่นมีลูกชิ้น นะนี่บุกกันหลังร้านเลยนะทุกคนอยู่กันหลังหม้อเลยนะครับนี่เขากำลังใส่เลย อ๋อ เนี่ยหายากแล้วเย็นตาโฟที่มีแบบไอ้แป้งทอดกรอบแบบนี้นะเป็นอันนี้เป็นอะไรทอดกรอบครับกุ้งหรือเปล่า
เป็นหมูครับหมูกระแป้ง
หมูใช่ไหมหมูกับแป้งนะ คือบางที่เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเป็นกุ้งบ้างเป็นอะไรบ้างแล้วแต่นะครับแต่ว่าคือมันจะต้องมีแบบกรอบๆเป็น texture แบบนี้นะหายากแล้วปัจจุบันนี้แทบจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ นี่
ครับนั้นโอเคครับจัดไปครับโต๊ะ
ดูนะของเขาแบบสุดยอดเลย
แฟนสองครับ
โอ้โห
ยังไม่ได้ลวกเกี๊ยวเลยเหรอ
ดูน้ำเย็นตาโฟเขา นี่โอ้โห รุ่น3แล้วนะทุกคน ตอนนี้เขากำลังลวกเกี๊ยวไปใครมาเนี่ยต้องแนะนำสั่งเย็นตาโฟแล้วก็ต้องเกี๊ยวด้วยโอ้โหนี่เคล็ดลับหลังร้านเลือดหมู
เลือดไก่พี่ไก่ครับผม
เลือดไก่โอ้เลือดไก่ นี่ ผักบุ้งเขาครับดูครับเป็นผักบุ้งจีนนะ โอ้โห ดูครับ ลวกกันไม่ทันจริงๆนะ
อันนี้เริ่มจากโต๊ะเก้าแหละ ได้ป่ะ อ๋อนี่เป็นเหลืองเหรอ นี่ของใครนี่โอเค
ดูครับ ออเดอร์ก็ยาวนะโอ้โหหลังร้านก็เยอะ อะไรจะขายดีขนาดนี้โอ้โห สุดยอดเลยจริงๆครับ
ไม่นานนี่มาด้านใน ไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่เป็นไรครับพี่ยังไม่ค่อยเยอะครับ
นี่ขนาดยังไม่ค่อยเยอะนะ <laughs> ถ้าเยอะจะขนาดไหน นี่คือยังไม่ได้หยุดเลยนะขนาดไม่เยอะนะ ดูนะครับกากเจียวนะดูกากเจียวครับ
ตัวมาม่าขอตัวก็ ใส่เลยก็ได้นะ อันนี้ของโต๊ะหนึ่งในกันเด้อสองถุงแรกก็ได้เดี๋ยวใหญ่ถุงนึงเอามาอีกถุงเลยตัว
นี่ครับทุกคน น่ากินมากครับนะ แล้วใครอยากจะกินเกี๊ยวกรอบเพิ่มนี่เขาก็มีให้นะที่โต๊ะนะ นี่ดูครับ ผมสั่งเป็นเส้นหมี่ขาวไปนะ เดี๋ยวลองชิมก่อนเดี๋ยวลองชิมก่อน มันยังไม่ปรุงนะอันนี้ยังไม่ปรุงนะ โอ้โห น้ำซุปโคตรดี ใครชอบเผ็ดก็คือเติมแค่พริกก็พอครับไม่ต้องเติมน้ำตาลไม่ต้องเติมน้ำปลาแล้วทุกอย่างแบบโอเคหมดเลยครับอาจจะเติมน้ำส้มนิดนึงถ้าใครชอบเปรี้ยวแต่ด้วยน้ำเย็นตาโฟเขาเนี่ย คือกำลังดีแล้วครับนะ นี่ ดูครับ อร่อยเลย10 เต็ม 10ครับ สมคำล่ำลือคุ้มกับการขี่รถมาครับ นะ จากกรุงเทพมาแพร่เพื่อสิ่งนี้เลยครับร้านนี้เลยนะ นี่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับขอบคุณที่ติดตามครับนาหม้อครับ